รู้หรือไม่ครับว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้ามีอันตรายต่อสุขภาพครับ เสี่ยงต่อการเป็นโรคปอดอักเสบรุนแรงครับ โดยกรมควบคุมโรคนะครับได้กล่าวถึงกรณีที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ได้แถลงข่าวไปเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2565 ในเรื่องของการที่พบผู้ป่วยโรคปอดอักเสบรุนแรง โดยมีสาเหตุมาจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้าครับ ซึ่งเกิดจากความเข้าใจผิดของผู้ใช้ครับว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าไม่เป็นอันตราย และไม่ทำให้เกิดโรคร้ายต่อสุขภาพครับ จนทำให้เกิดอาการป่วยแบบเฉียบพลันขึ้นครับ โดยกรมควบคุมโรคนะครับได้ขอย้ำเตือนประชาชนว่าการใช้บุหรี่ไฟฟ้า อาจส่งผลทำให้เกิดโรคและภัยสุขภาพได้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคของปอดอักเสบรุนแรงครับ ซึ่งผู้ป่วยมักจะมีอาการไข้ หนาวสั่น ไอ หายใจลำบาก ปวดเมื่อยตามเนื้อตัวครับ รวมถึงอาการทางระบบทางเดินอาหารด้วยครับ เช่น รู้สึกคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสียร่วมด้วยนะครับ จากการเฝ้าระวังข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ยาสูบรูปแบบใหม่ในประเทศไทยนะครับ พบว่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ที่จำหน่ายในท้องตลาดมีความหลากหลายในเรื่องของส่วนผสมของผลิตภัณฑ์นะครับ และในบางยี่ห้อครับก็ไม่สามารถที่จะระบุสารตั้งต้นในการผลิตได้อีกด้วย พร้อมทั้งนะครับยังมีการโฆษณาสรรพคุณเกินจริง รวมถึงบิดเบือนข้อมูลว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อสุขภาพ จนอาจก่อให้เกิดความหลงเชื่อเข้าใจผิด และนำไปสู่การใช้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวครับ สำหรับผู้ที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้า หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากบุหรี่ไฟฟ้านะครับ หากมีอาการไข้ หนาวสั่น ไอ หายใจลำบาก ปวดเมื่อยตามตัว รวมถึงมีอาการทางระบบทางเดินอาหารนะครับ อย่างเช่นการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย ให้รีบไปพบแพทย์เพื่อเข้ารับการตรวจรักษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้านทันทีครับ ซึ่งจะขอเน้นย้ำไปยังประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและเยาวชนว่าบุหรี่ไฟฟ้าทำลายสุขภาพนะครับ อย่าหลงเชื่อหรือตกเป็นเหยื่อของโฆษณาที่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสินค้าทางเลือกในการช่วยเลิกบุหรี่ และหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามข้อมูลได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร 1422 ครับ